สวัสดีค่ะกลับมาพบกับณัฐ เพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะคลิปนี้สำหรับวันนี้นะคะนัทมีรถสวยๆมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะเป็นรถคันนี้เลยนะ Toyota Vios 1.5e ปี 2017 นะคะราคาค่าตัวของคันนี้นะคะอยู่ที่ 379,000 บาทเท่านั้นเองนะคะราคาเบาๆผ่อนสบายๆแนะนำคันนี้เลยนะตกผ่อนเดือนละประมาณ 7,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะเดี๋ยวเราไปชมรถสวยๆงามๆคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดของรถคันนี้นะคะก็ได้เป็นโฉมหน้าใหม่ไม่ได้เชนเรียบร้อยแล้วนะคะโลโก้ด้านหน้านะคะเป็นแบบโครเมียมนะคะ โคมไฟคู่หน้านะคะได้เป็นแบบ multi reflector โคมใสๆขาวๆสวยๆงามๆแบบนี้เลยนะคะโคมแท้โคมเดิมนะคะสัญลักษณ์ Vios มีติดอยู่ข้างโคมไฟเลยนะคะในส่วนของกันชนด้านล่างนะคะก็มีในส่วนของไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้พร้อมใช้งานเลยนะ ในส่วนของล้อคันนี้นะคะก็ได้เป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะน็อต4รูโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ตรงกลางนะคะยางนะคะได้เป็นยางปี 2021 นะคะยางปีใหม่ๆใช้งานได้อีกยาวไกลเลยนะคะช่วงล่างของคันนี้ก็สภาพเดิมๆเลยไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะมีเพียงแค่คราบฝุ่นคราบโคลนเท่านั้นนะคะเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะยังไม่ได้ทำการล้างปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะให้ลูกค้าชมรอบๆคันเลยนะว่ารถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ของเรานะคะไม่มีเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะคะไม่มีร่องรอยของรอยบุบรอยชนเลยนะสภาพสวยๆงามๆเลยนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างคันนี้นะคะได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวมาตรงกระจกมองข้างนะคะมือจับประตูสีด้านนะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะคันนี้นะคะติดฟิล์มดำมารอบคันเลยนะคะติดฟิล์มดำมารอบคันสวยๆงามๆเลยนะตรงนี้นะคะเจ้าของเดิมเขาไปผ่านะเพื่อที่จะได้มองเห็นกระจกด้านข้างนะคะได้อย่างชัดเจนนะคะติดฟิล์มดำมานะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะโลโก้โตโยต้านะคะมีติดอยู่นะคะลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนนะรถสภาพสวยๆงามๆคันนี้เลยนะ ช่วงล่างด้านหลังนะคะก็สภาพเดิมโครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ รับประกันรถที่เพชรยนต์นะคะเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเนี่ยไม่มีแน่นอนนะคะไฟท้ายนะดีไซน์มาอย่างสวยงามเลยมีเส้นโครเมียมตัดผ่ากลางตรงนี้ด้วยนะสวยๆงามๆเลยนะคะด้านล่างมีส่วนของไฟทับทิมติดตั้งมาพร้อมใช้งานเลยนะคะเซ็นเซอร์กันชนด้านหลัง2จุดกันเลยนะคะโลโก้นะคะด้านหลังก็เป็นแบบโครเมียมนะเป็นตัว Vios 1.5e นะคะปี 2017 นะคะกระจกด้านหลังติดตัวไร้ฝ้ามาพร้อมใช้งานเลยนะคะลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนนะคะสภาพสวยๆสภาพเดิมๆทั้งคันเลยนะคะออกรถได้ทุกอาชีพนะคะอยู่ต่างจังหวัดก็ออกรถได้นะคะเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดด้านในของตัวรถกันต่อเลยค่ะ รายละเอียดภายในของรถคันนี้นะคะ ภายในตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ ตัดด้วยสี pink gold สวยๆงามๆแบบนี้เลยนะคะ ตรงแผงประตูนะคะ ก็มือจับประตูด้านในนะเป็นสีดำนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกนะ กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มีช่องวางแก้วให้1ใบนะคะ แล้วก็ตัดด้วยสี pink gold ดีไซน์มาอย่างสวยงามเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ปุ่มควบคุมกระจกมองข้างนะ เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยหนัง3ก้านนะคะ สภาพสวยๆงามๆเลย ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ เดี๋ยวนัดลองสตาร์ทรถให้ดูนะคะ ว่าคันนี้นะเลขไมล์จะวิ่งอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะ ขออนุญาตนั่งบนรถก่อนนะคะ มาแล้วนะคะ คันนี้นะเลขไมล์อยู่ที่ 151,363 กิโลเมตรนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะ สามารถตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากทางศูนย์บริการได้เลยนะคะ ข้อดีของรถคันนี้นะคะ เป็นรถหน่วยงานนะ เขาจะเข้าตรวจสอบ เขาเช็คประวัติศูนย์ทุกรอบอยู่แล้วนะคะ ในส่วนของเครื่องเล่นเสียงนะ ได้เป็นเครื่องเล่นเสียงแบบวิทยุ FM นะคะ CD USB เสียบสาย AUX ได้นะคะ คันนี้นะคะ แอร์เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ หมุนมือปรับได้ 4 ระดับเลยนะคะ ลมแอร์ออกมาเนี่ยแบบเย็นๆเลยนะ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แบบขั้นบันไดนะคะ ในส่วนของเบาะนะก็เป็นเบาะผ้านะคะ ข้อดีของเบาะผ้าก็คือระบายอากาศได้ดีไม่ร้อนไม่อับชื้นนะคะ สภาพสวยๆเลยเป็นลายเอกลักษณ์ของตัว Vios เขาเลยนะคะ จะเป็นเบาะผ้าแล้วก็ตัดด้วยด้ายสีส้มสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของคอนโซลนะคะ ก็เป็นโทนสีดำตัดด้วยสี pink gold ดีไซน์มาอย่างสวยงามเลยนะคะ มีช่องเก็บของให้นะคะ ตรงนี้ก็เก็บในส่วนของคู่มือเอกสารไว้ให้ลูกค้านะคะ อันนี้ก็ยังไม่ได้ลบของคนเก่าออกนะ เดี๋ยวเราทำการปรับสภาพแล้วก็จัดการตรงเอกสารนี้ให้นะคะ สภาพสวยๆงามๆเลยนะ ไฟด้านในนะคะ เปิดปิด นะคะ ติดทุกดวงนะ ที่บังแดดนะคะ เปิดนะคะ มีกระจกให้ด้วยนะ คุ้มค่ากันเลยนะคะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนนะ เดี๋ยวลองมาฟังเสียงวิทยุกันหน่อยนะคะ
ไฮตื่นเช้ามาแบบนี้วันเสาร์อากาศเย็นสบายๆ
เป็นไงเอ่ย เสียงดังฟังชัดเลยนะคะ ลำโพงนี่เสียงเบสแบบแน่นๆเลยนะ แอร์ก็เย็นฉ่ำนะคะ คันนี้ลูกค้าได้ไปนะ ไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนนะคะ เดี๋ยวมาชมกันต่อในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก่อนที่จะไปชมห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ให้ดูหัวน็อตซอกประตูก่อนนะคะ หัวน็อตซอกประตูนะสภาพเดิมๆเลยนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำนะคะ ไม่มีแน่นอนนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็กว้างๆนะคะ นั่งกันสบายๆเลยนะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้2ช่องนะคะ มีช่องวางแก้วให้ด้วยนะคะ กว้างๆนั่งสบายๆเลยนะคะ อาจจะมีคราบฝุ่นคราบโคลนคราบเลอะบ้างนะคะ เดี๋ยวเราทำการปรับสภาพทำสปาให้ใหม่ รับรองว่ารถคันนี้นะคะ วิ่งว้าวไม่แพ้ป้ายแดงแน่นอนนะ สภาพสวยๆงามๆเลยนะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ก็กว้างๆกันเลยนะคะ บรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะ ใส่กระเป๋าเดินทางได้ 3-4 ใบเลยนะคะ กว้างๆเลยนะ ด้านล่างเขามีอะไรมาให้เราบ้าง มีล้ออะไหล่อุปกรณ์มาครบเลยนะคะ เดี๋ยวแม่แรงนะ แม่แรงของ Vios นะเขาจะอยู่ตรงเบาะด้านหน้าข้างคนขับนะคะ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของล้ออะไหล่แม่แรงนะคะ เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดให้ใหม่นะคะ รับรองว่าสวยงามแน่นอนนะ หัวน็อตด้านหลังนะคะ ก็สภาพเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถไม่ขยับเขยื้อนเลยนะคะ บอดี้ด้านหลังนะคะ รอยเย็บรอยตะเข็บนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ขอบยางนะคะ ไม่มีขาดไม่มีฉีกนะคะ สวยๆงามๆเลยนะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ถ้าสนใจนะคะ รีบติดต่อมาหานัดได้เลยนะ ที่เบอร์ 0982609587 ณัฐ เพชรยนต์นะคะ ย้ำเบอร์อีกรอบหนึ่ง 0982609587 นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์เข้ามาหานัดได้เลยนะคะ เข้ามาคุยรายละเอียดมาปรึกษาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ สำหรับเครื่องยนต์ของคันนี้นะคะ ก็ได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเชื้อเพลิงเบนซินนะคะ ขนาด 4 สูบ 1,500 ซีซี 108 แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์สภาพเดิมๆเลยนะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆ งามๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสนใจรถคันนี้นะคะ สามารถตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากทางศูนย์บริการได้เลยนะคะ ตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะ รถของเรานะคะ โครงสร้างเดิมสภาพเดิมเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำเนี่ยไม่มีแน่นอนนะคะ ในส่วนของจุดเม็ดอาร์ตนะคะ ก็เห็นเด่นชัดนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ สติกเกอร์มอก.นะคะ มีติดอยู่นะ หัวน็อตด้านในนะคะ สภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่ขยับเขยื้อนนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ ฉงวนกันความร้อนยังอยู่นะคะ สวยๆงามๆเลยนะ ลูกค้าได้คันนี้ไปนะคะ ไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนนะ คันนี้นะคะ คุ้มค่าต่อการใช้งานแน่นอนนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจรถคันนี้นะคะ Toyota Vios 1.5e ปี 2017 นะคะ คันนี้ราคาค่าตัวนะคะอยู่ที่ 379,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าสนใจคอมเมนต์ทิ้งเบอร์โทรไว้ได้เลยนะคะ หรือว่าติดต่อมาหานัดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0982609587 ณัฐ เพชรยนต์นะคะ ย้ำเบอร์อีกรอบหนึ่งนะคะ 0982609587 นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ เข้ามาดูรถจริงทดลองขับได้นะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ซื้อรถกับนัดวันนี้นะ แถมฟรีเลยน้ำมันเต็มถังนะคะ นัดแถมน้ำมันให้ฟรีเต็มถังเลยนะ มีโปรโมชั่นเด็ดๆมากมายนะคะ มาทักมาพูดคุยกันได้ก่อนนะคะสำหรับวันนี้นะคะก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดนะในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันนะคะ ไว้เป็นทางเลือกนะเผื่อรถคันไหนถูกใจก็รีบทักมาจับมาจองกันได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ